Previously on Dragon Ball Z Dokkan Battle และก็ถึงเวลาที่เราจะกลับมา summon กันต่อนะครับ กับตู้ Top Legendary Summon นะครับผม พลังแห่งเท็ดดี้ summon เท็ดดี้เรียก LR มาให้ผมแล้ว โอเคป้าโถเอ้ยมันเป็นสามตัวหายนี่โคตรเซ็งเลย เปิดต่ออีกคนนี้แหละ พลังแห่งกาชาและความหน้ามืด ขวาว่ามันเป็นไอ้ห่านี่แล้วแม่งมาจินเบอีกแล้ว เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมและก็ใช่แล้วครับผมในที่สุด YOUR BOY นะฮะก็สามารถตามล่าเบจิต้าแองเจิลออกมาจากตู้ LR สำเร็จจนได้นะครับ จากคลิปล่าสุดนะฮะเราก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ด้วยความหัวร้อน ผมก็เปิดต่อนะครับ จนในที่สุดมาจินเบจิต้าแม่งก็ดาวลุงนะครับผม และในขณะที่กำลังถอดใจนะครับเพราะโปรโมชั่นเพชรมันหมดพอดีนะฮะผมก็กำลังจะหยุด summon นะครับสุดท้ายนะครับทรังอุ้มไมก็ส่ง multi ที่ให้เจ้าเบจิต้าตัวนี้นะครับผม2ตัวนะครับใน multi เดียวกันนะครับเรียกได้ว่าได้ครั้งเดียวปลดเส้นทางไปเลยนะครับผมและตอนนี้นะในที่สุดก็ได้เวลาที่เราจะมาทำการ awake พี่ท่านเลยนะครับผมพร้อมกับการปลดเส้นทางเดินกระดานด้วยนะฮะโอเคนะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เบจิต้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ มีปุ๋ยไม่สำหรับผมมันคือไม่มีนะเบจิต้าแองเจิลนะเอาเป็นว่าเราก็จะยัดปู่ไปทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ การ 20 นะครับผม 20 super attack นะครับก็จะใส่ปู่ไปให้เกลี้ยงเลยนะแต่ว่าเรามีปู่หลับปู่อะไรนะครับระหว่างทางเราก็จะใช้ไปด้วยนะฮะซึ่งเบจิต้าตัวนี้นะครับล็อกไว้ก่อนดีกว่านะ หาแม่งเสียวเอามาฝึกเหลือเกิน โอเคนะเช็คให้แน่ใจก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เอาเบจิต้าตัวนู้นมาฝึกนะฮะโอเคครับเป็นปู่ล้วนๆนะฝึกนี่โคตรโง่โคตรโง่เลย อุตส่าห์เปิดแทบตายนะครับสุดท้ายแล้วเบ็ดเสร็จผมหมดไปทั้งสิ้นนะครับ 1,800 Dragon Stone นะครับผมโอ้โห เอาเรื่องเอาราวอยู่เหมือนกันนะโอเคนะแล้วก็อีก4แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับส่วนเหรียญนี่ก็เป็นการที่ผมเก็บไว้ก่อนแล้วนะครับสรุปแล้วตอนแรกนะผมก็มีความคิดอยู่เหมือนกันนะมีความคิดหลอนๆอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าเราเก็บเหรียญไว้ก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราตั้งใจเก็บเหรียญไว้ก่อนเนี่ยเกมแม่งรู้ว่าเราไม่อยากได้เว้ยแล้วมันจะไม่ให้เว้ยสุดท้ายก็ไม่ใช่หรอก มันจะให้มันก็ให้ไม่ให้มันก็ไม่ให้นะครับ ในที่สุดเราก็นะฮะแม้ว่าเราจะ เก็บเหรียญได้ครบนะครับเราก็สามารถเปิดล่ามันได้อยู่ดีนะเพราะนั้นมันไม่เกี่ยวกันเลยมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาอ้าวเฮียเหรียญไม่ครบนี่หว่า <laughs> นึกว่าครบแล้วโอเคเดี๋ยวไปเก็บแป๊บหนึ่งนะ มาครับผมเรามาเอาเวกกันต่อนะครับผมก็คือว่าผมน่าจะเอาเหรียญไปอัพไอตัวบู SR สีแดงอะบูบักอะเอาไปอัพให้กับบูเด็กนะครับเผื่อว่าในอนาคตเล่น Chain Battle นะครับเหรียญมันเลยหดหายไปนะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็สามารถ awake เป็นร่าง LR ได้นะครับทุกคนก็มาเป็นสักขีพยานพร้อมๆกันนะ การเก็บเหรียญหลากหลายแบบนะครับผมเก็บเหรียญโคตรเยอะเหมือนกันนะโอเคครับเรียบร้อยนะครับเป็น LR จนได้นะครับแล้วเราก็จะมาทำการ train เขาด้วยการใช้ปู่หลับนั่นเองนะฮะโอเคไปเลยทีละ5นะครับผ่านไว้เกลี้ยงนะครับผมระหว่างนี้ก็เอาเป็น อันนี้ไปแล้วกันนะแล้วก็สักนิดสักหน่อย ค่อยๆไประหว่างทางนะครับผม
Gotcha, bitch.
โอ้โหเหี้ยโบเลยครับผมจะโบอะไรได้ขนาดนั้น5ตัวปูหลับนะครับตามสไตล์นะครับปูหลับสไตล์ มา ต่อกันครับ ไปเรื่อยๆโอเคได้2ก็ยังดีได้2ก็ยังดีโอเคเราได้ผ่านช่องเพียบเลยนะฮะ โอเคนะร่างการ์ดSR เนี่ย ผมว่าไอ SR ITUR นะครับร่าง120ของเจ้าตัวนี้นะผมว่ามันก็เป็น ร่างที่การ์ดที่สวยดีเหมือนกันนะ เอาไว้ได้อีก2นะครับ แต่ดูเป็นแบบ ธรรมดาไปนิดนึงแต่ก็พอใช้ได้อยู่ นี่แล้วก็มา อัพกันต่อแล้วเดี๋ยวค่อยอัพให้เต็มอีกทีหนึ่งด้วยปูจริง โอเค5พอดีนะครับผมเยี่ยมมากเลยแล้วเราก็จะได้ใช้ปูสีปับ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 อย่างนี้นะครับโอ้โหเคลียร์ช่องยับยับนะครับช่วงนี้เอา ของฝึกขั้นสุดไปเลยโอเคนะฮะจะได้ ทำการประหยัดนะครับ ไม่รู้ประหยัด <laughs> เต็ม max เรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการปลดเส้นทางของเขานะครับผมเจ้าตัวนี้นะฮะ โอเคนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับผมก็อัพมานะครับผมให้ Critical นำไปเลยนะครับเพราะว่าเขาจะสามารถตีได้รุนแรงมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็น LR ที่มีความสามารถในการ boost ที่ค่อนข้างสูงนะครับเราจะมาไล่ดูไปนะฮะ Equip ผมก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับเป็นผู้นำในเพศ Worthy Rival นะครับ คี4 HP Attack Defense บวก 150% นะครับหรือว่าตัว D สีเหลืองนะครับคี4ทุกอย่างบวก 100% ซึ่งในส่วนของแขก Worthy Rival นะครับยังต้องการการพัฒนาอีกเยอะมากนะครับแต่ก็มีตัวที่ลิงก์ได้ดีกับเขามากๆอยู่ในทีมนั้นล้นเหลือนะฮะแต่จะทำให้เขาเนี่ยขาดความสามารถในส่วนของ Unit Super Attack ไปนะครับซึ่งมันก็จะแย่นิดนึงนะฮะซึ่ง Unit Super Attack นะครับเป็นความสามารถใหม่นะครับที่หลายคนก็น่าจะได้ลองใช้กันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะจากยืมเพื่อนหรือว่าจะเป็นตัวฟรีก็ตามนะครับก็มี Unit Super Attack ให้เล่นนะครับผมในส่วนของ Unit Super Attack นะครับผมมันก็สามารถแก้ปัญหานะครับได้ด้วยการใช้ตัว D สีเหลืองใส่เข้ามานะครับผมในทีมนะครับด้วย lead รองเขานะก็จะมีโกคูสีเหลืองที่เป็นตัวอยู่ในแคทมาจินบูซาก้าเป็น Super Saiyan 2 ด้วยนะครับผมที่สามารถบวก defense ให้เจ้าตัวนี้แข็งแกร่งขึ้นเรียกได้ว่าเป็น buddy ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก็สามารถใช้ตัวนั้นได้นะ ซึ่งตัวนี้นะฮะก็เราจะสามารถยิง unit Super Attack ได้นะครับเมื่อยืนข้างๆตัวละครที่ชื่อโกคูนะครับผมที่ต้องมาจากมาจินบูซากะด้วยนะฮะซึ่งการโจมตีนะฮะก็จะทำให้พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น Greatly Raised Attack นะครับอีก1 turn นะครับตีได้แรงโหดเข้าไปอีกนะครับจากเดิมที่เป็นตี Mega Colossal แล้วก็ Greatly Lower Defense นะครับอันนี้ก็จะเป็นว่า นี่นะฮะ Greatly Raised Attack นะครับแล้วก็ Massively Lower Defense ครับโหดมากๆนะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าตีเป็นท่าเล็กก็จะได้เพิ่ม defense 1 turn นะครับ ตามลักษณะตัวนี้มันก็ควรจะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความถึกอยู่ในตัวได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระสอบทรายรับมือรับเท้าให้นะครับผม แล้วก็มี Attack ตั้งต้นนะฮะ Defense มาให้อีก 70%แล้วจะบวกให้อีกอย่างละ 4%นะครับ ทุกครั้งที่คีบวกขึ้น คล้ายๆกันกับโกคูแบล็กโลเซนั่นเองนะครับผม ซึ่งไอตัว 70%นั้นหลังมันจะคิดก้อนแยกนะทำให้การ boost เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ 140 นะครับ มันจะสูงขึ้นไปมากกว่า 140 เยอะมากมายเลยนะครับ คือทำให้ตัวนี้มันเป็นตัวที่ตีแรงแบบประหลาดๆแบบ 5 ล้าน 6 ล้านอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ คีบวก 3 นะครับ เมื่อเพื่อนนะครับที่อยู่ใน turn เดียวกันนะครับมีชื่อโกคูอยู่ในนั้นนะฮะก็จะได้คีบวก 3 ตัวไหนก็ได้ที่เป็นโกคูที่ไม่ใช่โกคูยูทโกคูกับตันกีนิวโกคูจูเนียไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นซูเปอร์ไซเยนโกคูซูเปอร์ไซเยนโฟโกคูได้หมดนะฮะแล้วก็จะมี additional key ให้อีก 3 นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนในทีมนั้นนะเป็นโกคูที่อยู่ในมาจินบูซากะด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็จะได้บวกโบนัสค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนที่เป็นโกคูอยู่ใน turn นะครับผมแล้วก็จะมี Active Skill ที่แยกออกมาอีกนะครับ ซึ่ง Active Skill เนี่ยจะใช้เมื่อเพื่อน ที่ชื่อโกคูนะครับจากมาจินบูซากะนะครับอยู่ใน turn เดียวกันนะครับผมตั้งแต่ turn ที่3นะครับผมของการต่อสู้โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขของเลือดมาเป็นตัวกำหนดนะครับแต่ทำให้ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผูกพันกับโกคูที่อยู่ในมาจินบูซากะอย่างมาก จะใช้โกคูที่เป็นกับเบจิต้าที่เป็นตัวดกคันเฟส LR เบจิโตนะครับใน part 1นะครับตัวนั้นก็ได้เช่นกันนะครับผมก็จะทำให้เจ้าตัวนี้นะคี1แล้วก็ attack บวก 59%และ defense บวกอีก 78%นะครับก็ you are number one นะครับแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถแบบว่าถึกมากขึ้นตีแรงมากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นตัวที่มีการบวกพลังซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากมายนะครับผมมากมายมหาศาลในส่วนของโบนัสคีผมเฉยๆนะครับผมค่อนข้างที่จะว่าทำให้มัน strict ในการเล่นเกินไปนะครับเขาอยู่ในทีม Worthy Rival ซึ่งมันไม่มีโกคูไว้ใส่นะครับผมก็จะทำให้ในส่วนของการบวกคีเป็นโบนัสเนี่ยมันด้อยลงไปตรงจุดนี้นะครับคะแนนมันก็ drop ไปนิดนึง เป็นตัวที่ใช้เฉพาะทางเอาง่ายๆก็คือเราต้องหยิบใช้ด้วยความอวยและความชอบพอสมควรนะครับเอามาเป็นผู้นำเนี่ยมันก็จะแบบแปลกๆนิดนึงแล้วก็แน่นอนครับ full link level 1ฮะอยู่ใน category หลากหลายมากมายนะครับผมแต่ก็นะมันส่วนที่สำคัญคือพลังมันต้องอยู่กับโกคูเพราะฉะนั้นไปอยู่กับเบจิต้า family พลังมันก็จะ drop ดิวดิวติ้วลงไปนะครับผมยกเว้นในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการ์ดที่เป็นเบจิต้าสลับมาเป็นโกคูอะไรอย่างเงี้ยนะในอนาคตนะครับตัวนั้นที่เป็นเบจิต้า family สลับมาเป็นโกคูได้เหมือนทรังอ่ะเออเหมือนเบจิต้าทรังสีแดงตัวนั้นอะไรประมาณนี้นะเป็น Exchange นะฮะก็จะสามารถทำให้เจ้าตัวนี้มันเฉิดฉายได้มากขึ้นในอนาคต แต่ปัจจุบันเนี่ยณตอนนี้ที่ผมพูดอยู่ในวันนี้นะครับวันที่ลงคลิปเนี่ยนะครับใครที่ดู <laughs> ย้อนหลังก็ดูแล้วกันนะมันยังไม่ได้มีความสามารถที่ support ในการหาตัวช่วยได้ดีขนาดนั้นเกี่ยวกับการใช้โกคูมาเสริมพลังมันนั่นเองนะครับโอเค ตอนนี้หลังจากพลาดมานานเรามาลอง test พลังเขากันง่ายๆสั้นๆกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับก่อนที่เราจะไปทำคลิป test อื่นๆ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะโอเคครับมาลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเราก็จะมาลุยกันนะครับกับด่าน versus Majin Buu Infinite Dragon Ball History นะครับที่ก็เล่นทีม มาจินบูซากะเลยนะครับผมล้วนๆเลยแล้วเบจิต้าตัวออกมารอบสุดท้ายด้วยนะครับไอ้หอยหลอด โอเคเราจะได้เซตแบบว่า rotation ก่อนนะ turn หน้าเราเดี๋ยวเราจะให้เทียนกลับมาอยู่กันกับเจ้าตัวนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นก็ยืนหยัด ไปอยู่ในลักษณะนี้ก่อนนะ โอเค อ่าฮะ แล้วก็โกคูไม่ได้ไม่ตายด้วยโอเคไม่เป็นไรนะฮะ ก็ ตัวนี้นะครับ LR ตัวนี้ก็สามารถใช้ร่วมกันเป็นคู่ที่ดีมากๆกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนเกิดมาจาก part 1ให้บังคับให้กด part 2ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งบอกตามตรงว่าผมเนี่ยอยากได้เนี่ยไม่ใช่เพราะความเก่งของมันเลย แต่เป็นเพราะว่ามันก็จะทำให้ผมเนี่ยปิดยอด Worldwide Celebration ครั้งนี้นะครับตีมาจินบูซากะได้อย่างสมบูรณ์นะเพราะผมมีทั้งเทียนแล้วก็บูพิโกโลครบหมดเลยนะฮะ ฮะ โกคูตัวนี้ก็เป็นตัวลิงก์ที่ดีนะครับผมแต่ว่าพอแปลงเป็นไซยะ3แล้วมันจะเหลือลิงก์น้อยลงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ คู่ best buddy ของเขาที่ได้ 6 ลิงก์นะครับ จะเป็นตัว Super Saiyan 3 Vegeta GT หรือตัวอะไรไม่ใช่ GT ด้วยนะเป็นตัวที่ไม่ใช่อยู่ใน GT เป็นตัวที่มาจาก What If นะฮะ ซึ่งตัวนั้นก็นะครับผม ไม่ได้เข้าทีมอะไรนะฮะ คือมันต้องไปเล่นในเบจิต้า Family หรืออะไรประมาณนี้นะมันไม่สามารถที่จะอยู่ในทีม Battle of Wits หรือว่าจะอยู่ในทีมมาจินบูซากะหรือว่าตัวยีสีเหลืองก็ได้นะครับ มันอยู่ไม่ได้เลยนะ แล้วตัวนั้นก็ไม่ได้เป็นตัวที่เก่งอะไรด้วยนะ แม้จะ EZA แล้วก็ตามทีนะ ก็ยังขาดคู่ลิงก์ดีๆนะ ก็ลองใช้หาตัวมาประกบหัวท้ายเอาแล้วกันนะครับ ผมจะได้เปล่งพลังได้เต็มที่ แต่ว่าแต่แกอยู่ไหนเนี่ยฮะ มาสักทีดิ ตัวพวกนี้ก็เก่งเหลือเกินนะ เฮ้ย จะเดือดอะไรกันนะกันหนาโดนไปเยอะๆ ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ นะครับผมในที่สุดก็โผล่มาแล้วผมมาอยู่ใน Rotation Support แล้วเราสามารถใช้โอมาเอดา number one ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย จะลองดูเลยไหมฮะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับผมแหมปัญหาเรื่องคีนะครับ ก็จะทำให้เราไม่สามารถยิงท่าใหญ่ได้นะ มานะครับผมยิงไม่ได้จริงด้วยนะ <laughs> เอายิงท่าเล็กดูยิงท่าเล็กดู เรามาดูว่าการยิงท่าเล็กจะเป็นยังไงนะครับ จะแบบประมาณไหนจัดจ้านในย่านนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ มีเทียนมา support ด้วยนะ โอเค เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เพื่อนใจเย็นไว้เฮ้ย นะฮะ อย่าพึ่งเลยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้ test อีก ก็ต้องรอไปนะครับ รอไปวนไปเรื่อยๆนะครับกว่าเราจะได้เห็นพลังเขานะซึ่งมันก็น่าจะพ้น phase ที่แบบไอ้เจ้า จอมันบูมันเปลี่ยนลูกแก้วเป็น candy อ่ะอีกสัก2 stage หรืออะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้มันลำบากลำบนมากเลยอ่ะโอเคนะฮะ เราก็ทิ้งอย่างไว้กับ นะครับผม โอ้โหลูกแก้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรเจ๋งเลย เนี่ยนะฮะ ความสามารถในการโดนเปลี่ยนเป็น candy น่ารำคาญเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็จะกลับมาอีกที turn หน้าที่มีเบจิต้า2ซึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็นเบมาน ออกมาก็ได้นะถ้าเกิดว่าเลือดมันไม่ลดเยอะนะ ตัวนี้เลือดลดเยอะหน่อย โอเคนะฮะ ตัวเราก็มีความคึกสักนิดนึง สิ่งที่ผมจะทำอันดับต่อไปนะครับ แน่นอนก็คือการฟาร์ม full link level 10 ให้กับเจ้านี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง ผมก็จะทิ้ง Big Bad Boss ทั้งหมดที่ผมฟาร์มอยู่ด้วย progress ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะผมแบบโหขึ้น 10 รัวๆ ในช่วงที่ฟาร์มมาวัน 2 วันนี้นะ เรียกได้ว่ามีตัวจะเต็ม 10 เพิ่มอีกประมาณ 7-8 ตัวเลยทีเดียวนะ แล้วก็จะมีพวกที่คาไว้ 6 7 8 อยู่อีกหลาย 10 ตัวเลยนะฮะฟาร์มหนักมาก แต่ว่าผมเน้นกระจายนะความเสี่ยง ตอนนี้ได้ข่าวว่าควรจะต้องฟาร์มฟิวชั่นนะครับผมตัวฟิวชั่นนะเพราะว่าด่านกำลังรออยู่ โอเคนะ แล้วก็มาไม่ได้ไม้ตายใหญ่เช่นเดิมนะครับ <laughs> มันอะไรกันวะมันโอ้โหมันจะอะไรกันขนาดนั้นวะเฮ้ยและไอ้นี่นะครับเดี๋ยวตัวเพื่อนผมก็จะยิง2ทีให้ไอ้บูหานี่ตายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ test อีกแล้วนะครับ อะไรของมันวะเผื่อเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ test แม่งแล้ว <laughs> เฮ้ยยิงทีเลยนั่นแหละว่าแล้วนะตายแล้วติดคีด้วยติดคี จะได้ test ในวันนี้ <laughs> คือไม่มีความจำเป็นนะ <laughs> อย่างที่บอกนะครับ ทีมก็โอเคอยู่แล้วนะ <laughs> เบจิต้าตัวนี้ผมบอกตรงๆนะมันใช้ยากเกินไปหน่อยนะครับใน2.7 ล้านเป็นท่าแรกแรงหมดเลยแล้วปลดหนึ่งเส้นทางนะ วันนี้ลิงก์เลเวล 1เนี่ยชิดเปียด ก็ตามนั้นนะครับมันแรงนะครับมันแรงมากๆแต่มันก็เข้าเงื่อนไขมาด้วยไง อันนี้ยังไม่มี sup นะแบบเป็นทางการนะก็ต้องไม่มีตัว support เป็นทางการนะก็ หลายเหลืออยู่นะอ่ะมาดูกันต่อนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ผมชอบโกเหงือกมากกว่านะครับพูดตรงๆนะฮะในความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วและโกเหงือกก็เป็นคู่ลิงก์ที่ดีกับเจ้านี้ด้วยเหมือนกันนะลิงก์ได้กันได้ถึง5ลิงก์เลยทีเดียวนะฮะ แต่โกเหงือกเนี่ยมีข้อเสียอย่างเดียวสำหรับคนที่เปิดได้ช่วงนี้นะครับนั่นก็คือมึงจะไม่สามารถทำมันเป็น LR ได้นะเพราะด่านแม่งไม่เปิดนะครับไขกุญแจก็ไม่ได้นะครับไม่เข้าใจเกมกันครับจะกักไว้ผ่านเลยวะ what แล้วฟาร์มอย่างเยอะนะเหรียญแล้วผมเนี่ยต้องไปฟาร์มด้วยนะไม่ได้ฟาร์มทำโกเหงือกหรอกฟาร์มเอาตัว13นะครับตัวฟรีจากร้านป้าเพชรเขียวนะ เพื่อนนี่ก็เดือดเหมือนกัน <laughs> นี่มึงก็แรงกว่า LR เหมือนกันแน่ๆ <laughs> แรงเอาเรื่องนะโก3ตัวนี้นะครับตาบอมาก มีเทียน support ด้วยไง ก็แบบโหดหน่อย เล็งเป้าไปเทียนตัวนี้นี่สุดเจ๋งครับไม่รู้จะพูดยังไงก็ความเจ๋งของมันนะครับ ได้มานี่โคตรดีใจนะครับโอ้โหเลยนี่ครับในที่สุดเราก็จะได้ super rotation แล้วนะครับผมว่าเราพลาดมานานเกินพอแล้ว เพื่อนเรามันต้องไม่ได้ยิงไม้ตายเว้ยแต่ว่ามันต้องเก็บอันนี้ออกไปเว้ยมันต้องเก็บนี้ออกไปมันต้องเก็บกระดานออกไป แล้วผมว่าอยากให้มันได้สีเหลืองเลยแต่มันก็คงได้แค่สีประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะมาโอไมด่าน number one กันแล้วมาดูไม้ตายความแรงของเขาครับแล้วเดี๋ยวลิงก์เลเวล 10เมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยทำคลิป test อีกทีหนึ่งนะครับ
頭にくるぜ。戦いが大好きで優しいサイヤ人なんてよ。
頑張れカカロット。お前がナンバーワンだ。
อย่างเท่เลยครับ ได้บวกคีอีกนะครับผม และมีตัว support ด้านหลังนะครับ นี่ได้ unit super attack อย่างพร้อมสรรพนะครับ ครบเครื่องเรื่องผู้หญิงมากๆเลย ตัวข้างหลังนี่บวกพลัง attack ให้กับ Super Saiyan 2ได้อีกนะฮะเขาจะตีแรงที่หนึ่งมากนะครับ จะแรงขนาดไหนมาดูกันดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าคึกมากนะครับ อย่าคึกมาก แล้วมันจะคลีด้วยมั้ยเนี่ย <laughs> มีโอกาสคลีแล้วตายสูงมาก โอเค รอดไป ดีที่แม่งถึกหน่อย มาครับผม8 ล้าน 1ยัดแค่ ดูว่ามันแรงแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ โอ้โหนี่ยังฟื้นลิงเลเวล1แล้วผมอัพคลิกนำแล้วผมอัพ attack อัพทุกอย่างไปอีก8 ล้าน 1นะครับ ผมว่ามี10ล้านกว่าเว้ย ถ้าเกิดว่าแบบโอ้โหลิงเลเวล10หรือปลดสัก2เส้นทาง10ล้านขึ้นแน่นอนเรื่องบ้าบ้าบอคอแตกมากซึ่งเจ๋งโคตรโอเคนะผม และนี่คือคลิปการ test นะครับรีวิวสั้นๆนะครับเรียกได้ว่ามาขิงให้ดูดีกว่านะ เพราะว่าหมดไปเยอะเหมือนกันนะขอขิงหน่อยแล้วกันนะเออไม่ได้แบบว่าเออเปิดแบบ multi เดียวมาเลยพี่อะไรอย่างงี้นะ <laughs> เปิดตั้งเยอะนะเว้ยกว่าจะมาเรียกได้ว่าตอนแรกโควต้า 800 ไหลไป 1,800 หมดเพิ่มอีก 1,000 นะครับผมอะไรที่เก็บไว้ให้ Ultimate โกฮังก็ไม่ได้เก็บนะครับผมซึ่งนะตอนนี้ก็ขอปรับปลื้มความสามารถหน่อยนะครับ หลายคนก็นะ เปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องอะไรกับมันมากนะครับผมเพราะว่าเงื่อนไขมันเยอะนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ